สีนั่นมีไหมสีเทามีไหม เออจ้ะจ้ะ เอาสีคิ้วมา เออเออเออ เอาสีครับ เพราะว่าผมไปงานศพผมไปกลับแล้วมีงานแต่ สีแดงผมจะไปงานแต่ง แล้วประมาณถึงนี่เมื่อไหร่ครับเนี่ยจะได้ ผมจะได้รอ แล้วก็โทรมาแล้วกันครับบางที ก็ลงแม่น้ำบ้างอะไรบ้างก็โทรหาเลยครับ ครับครับครับ 3 โมงใช่ไหม เกือบ3 โมงใช่ไหม
1 2นะครับ ทาง ด้านหน้า เมรุ พร้อมแล้วคงได้ขออนุญาต เข้าสู่พิธีการนะครับ สำหรับ เจ้าหน้าที่ ที่ถือตาลปัตรอยู่ด้านบนคือ ท่านผู้ช่วยวรวุฒิดอนบัว
จำเริญจำเริญครับพ่อหนุ่มรูปหล่อจำเริญ
นะครับแล้วก็ เทินผ้าสองท่าน คือนางสาว สิริทิพย์ เนตรมณี นะครับ แล้วก็ นางสาวกันทิชากรอัมพิจิตร ครับ สองท่าน สิ่งใดๆในโลก ล้วนอนิจจัง การเวลาย่อมกลืนกิน ชีวิตของมนุษย์ ทุกๆคนสิ้นสุด กันที่นี่ ก่อนที่สรีระร่าง ของผู้วายชนจะมาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ กับผมต้องขออภัยเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่เกี่ยวพันกับผู้วายชนรวมทั้งญาติมิตรที่ไม่ได้เอ่ยนาม กราบนมัสการ พระคุณเจ้า หลวงพ่อพระครูรัตนโชติการักษ์ เจ้าวาด วัด รัตนโชติการามวัดเพชรเอิม ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นเอก ที่ท่านให้ความเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในวันนี้ กราบเรียนท่านประธาน ในพิธี ท่านประภาสลักษี กำนันตำบลบ่อทอง คนดีศรีบ่อทองที่ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในวันนี้ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผมนายสมหมายสมกุฎ แพทย์ประจำตำบลบ่อทอง ได้รับมอบหมายจากคณะเจ้าภาพ ให้นำเรียนท่านผู้มีเกียรติ ขึ้นทอดผ้า บังสุกุลและผ้าไตรมหาบังสุกุล ดังนี้ ปัจจัยแรก เจ้าภาพขอเรียนเชิญตัวแทน น้องๆญาติๆของผู้วายชน เป็นผู้ทอดผ้า ขอเรียนเชิญครับ ตัวแทนคณะเจ้าภาพนะครับ ญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาของผู้วายชน
เกือบเดือนแล้ว โดนแล้วจะไปเห็นงานจะเป็นอาทิตย์แล้ว
บวชแก่ลาง บวชแก่ลางซื่อ
ขออาราธนาพระเกียงจักร กามะละจิตโต อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางนะครับถือผ้าไว้ก่อน
พี่ให้ผมเล่นเกมก่อน
ถือผ้าไว้ถือผ้าไว้อย่าเพิ่งวางนะครับ ท่านหลวงพ่อจะพากล่าวคำถวายผ้าก่อน นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา นะปัจจโยโหตุ เอาวางผ้าใส่ ขอรัตนาพระเกียงศักดิ์กาลมัจจิโต พระวัด ปากน้ำ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอรัตนาครับ
สมศักดิ์ ด่านเกลี้ยกล่อม งานสีดำ บ้านปากน้ำ
เจ้าภาพขอขอบพระคุณตัวแทนคณะเจ้าภาพ เป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับ ลำดับต่อไป เจ้าภาพขอเรียนเชิญ คุณยายบุญชู พ่อบุญจันทร์เป็นผู้ทอดผ้าขอเรียนเชิญครับ
ลมร้อย โอ้ย7,000
ก็ดูแค่ไหน
ไหว
7,000 แล้วแต่ยี่ห้อ
ยังสวยงามเนี่ย
ไหนย่าน ย่านอยู่บ่ คิวพ่อใหญ่ก่อนบ่ต้องตกใจนะเจ้านั่นเอาไว้ที่หลังแก่ง่ายตายยาก
ช่างรังวัดที่บายนาว
ฮะ
รังวัดที่
มีรังวัดดอกเจ้าของก็มารังวัด เราก็ต้องไปดูเขตแนวให้เขา เดินเกือบตาย
เขาเอิ้นไปให้ตังค์
สุริยาโอภาโส วัดรัตนโชติการามอนุนาผ้าไตรบางคุณขอรัตนาครับ
มีที่เป็นร้อยไร่แต่ไม่ใช่ของเรา
เจ้าก็ได้มาตั้งล้านกว่าบาทแล้วเนาะ ใส่เบิดยังบ่ทันเบิดดอกเหลืออยู่2 ล้านเอาไปใส่กำไรต่อ
นั่ง
ยังบ่
ได้มาล้านกว่าบาทก็เอาไปลงทุนก็สิบ่ได้ตั้ง10 ล้านบ่
อย่างนั้นไปถือ
บัง ไปเรื่อยๆเนี่ยออกไป
เราโหจะกลับมาเนี่ย
ยังไม่ออก612 621 แล้ว พอเอาซื้อมา
เจ้าภาพขอขอบคุณคุณยายบุญชูพ่อจันทร์เป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ คุณยายประสงค์ก้องกังวานเป็นผู้ทอดผ้าขอเรียนเชิญครับ
จริงๆคันนี้นะพี่นะ
ไม่จ้ะ
รถงาน
แม่จ้ะ
500
มัดมือด้วยไม่ใช่บอก
มีใครมาขาย
ขอรัตนาพระอินวัต พุทธสิทโธ วัดบ้านปากน้ำเป็นองค์พินาภาพไตรบางกุลขอรัตนาครับ
มาไงไม่อยู่เขารู้จักคนนี้หรอก
ไอ้นั่นไง หมอลำชันชัย อ๋อ ไม่ใช่ระวังแต่เราจะไปชนเขาเนี่ยต้องระวัง ใจก็มาอยู่หน้องไผ่ล้อมอ่ะ
อ๋อ
ระวัง ใส่ชุดหน้องไผ่ล้อมเด็ก สามสี่ตาย เต็มลำลึกด้วย ใช่มันต้องออกไปให้สุดเป็นรอบประวัตินี่เนาะ คืออยู่เด็ก
ก่อน
งานสีดำสมศักดิ์
เจ้าภาพขอขอบพระคุณคุณยายประสงค์ต้นกลางวันเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับ
แล้วว่านั่นก็เดินหาอะไรนั่นแหละเดิน
ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ
เขาเรียก
คุณแม่ทองหล่อเลี่ยมณีเป็นผู้ทอดผ้าขอเรียนเชิญครับ
เราบอก
ด่านเกลี้ยกล่อม
ไปที่เดียวสามคน
ไอ้ ใช้ไป ทำงาน ก็รู้อยู่ ก็ว่า ให้ยาย
เนี่ย ยายว่าจะไปจ่ายเลย
ใครโทร
คิดแล้ว
ปิด3 โมงครึ่ง